เอ่อสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยนะครับ
ไอ้สีมันไม่ไม่ไม่ผุแต่แต่ว่าเขาดามมันทุก
อ่า <coughs> วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูเอ่อ อีแตนเอ่อรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ เพิ่งทำเพิ่งทำกำลังทำอยู่ครับ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ เพียงแต่ว่ากำลังเอ่อเอาคัสซีมาขึ้นโครงขึ้นตัวถังทำสีแล้วครับ นี่ครับ เอานี่ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
เอ่อตัวนี้เป็นคัสซีของอะไรครับนี่
ของ เค บี แซด กับอีซู
อ๋อ
เกียร์ของนิสสัน
เป็นเป็นรุ่นใหญ่เนาะ
ครับรุ่นใหญ่ครับ
ปกติก็ทำแต่อีแตนเล็กๆ
คันนี้มันคันนี้มันมันทุกมันได้สามตันนะครับ
สามตันเลยนะโอ้โห
พวกไอ้แหนบพวกอะไรผมเสริมไปหมดแล้ว
พวกแหนบพวกอะไรเสริมเลยเนาะเดี๋ยวหมด
ครับรถบรรทุกยูคามา
อ๋อคืออันนี้กำลังขึ้น
ครับ
ชุดโครงชุดอะไรเนาะ
ครับยังยังยังไม่ได้ทำลายครับ
ยังไม่ได้ลงลายลงอะไรนี่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับแต่ทำแบบนี้แหละไม่มีประทุนมีอะไรเรามีโครงแบบนี้กระบะแบบนี้
อ่าแบบกระบะแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
เอ่อคันนี้เป็นคันแรกครับคันใหญ่นะครับ ก็คันใหญ่ที่เป็นทรงนี้เป็นคันแรกนะครับ ก็เอาไปบรรทุกสินค้าทางการเกษตรได้สบายๆครับผม นี่ สวยครับสวย
แต่แต่คัดซีคัดซีมันมันไม่ได้หักไม่ได้ผุหรอกเพียงแต่ว่าเขามันดามให้มันดามให้มันแข็งแรงครับ
อ่า เพิ่มความแข็งแรงขึ้น
ท่านเท่านั้นครับ
นี่ครับ
ดามบนล่างครึ่งตัว
อ๋อ นี่ เอ่อขนาดความความกว้างความยาวเท่าไหร่พ่อเนี่ย เอ่อตัวนี้กว้างเมตรหกสิบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววัดดู ประมาณ
อาจารย์อาจารย์ผมเนี่ย
ประมาณนั้น อ่ายาวประมาณสี่เมตรห้าสิบครับกว้างประมาณ
ไม่ถูกสิบ
เมตรหกสิบนะครับยาวก็ สี่เมตรห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ นี่อ่าตัวกระบะนี่ปูพื้นเหล็ก อย่างสวยนะครับนะเป็นเหล็ก อ่า
จับใจ
สวยครับสวย
ยาวสามเมตรนะสามเมตรสามสิบ
ตัวกระบะใช่ไหม
ตัวกระบะ
ตัวกระบะนี่สาม
ยาว
ยาวสามเมตรสามสิบนะครับ
กว้างไม่ต้องสิบ
กว้างเมตรหกสิบนะครับนะนี่คือ รถอีแตนนะครับ อ่ายางนี่เป็นยางขอบสิบสี่ครับนี่ เดี๋ยวดูดูคัสซีครับผมคัสซีจะมีปะผุหน่อยครับ
มันมันมันดามเฉยๆกับ
อ่าดามให้แข็งแรงครับผม รับรองว่าแน่นอนครับผมเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องกลัวครับ
เรื่องแข็งแรงไม่ต้องกลัว
แล้วก็ระบบภายในแล้วก็ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยครับผม ศูนย์แปดอ่า เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ นี่ครับ เอายังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับนะยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เอามาเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ